เอาละครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็พบกันอีกแล้วนะครับกับแกะกล่องรีวิวเข็มขัดแชมป์ของ WWE นะครับ อันนี้ก็เป็นเส้นที่สองแล้วนะครับ นี่ยังไม่ได้แกะเลย ก็ใครที่ยังไม่ได้ชมเส้นแรกก็คือเส้น WWE Undisputed Championship ก็ดูได้ที่ลิงก์ด้านบนนะครับ แต่ว่าสิ่งที่จะมา แกะกล่องในวันนี้ เพิ่งส่งของมาถึงในวันที่อัดคลิปเลยนะครับ ก็คือวันจันทร์ที่ สิบสอง ตุลาคมนะครับ ส่งตรงจาก WWE Shop นะครับ จากอเมริกาเลย นั่นก็คือเข็มขัดแชมป์ World Heavyweight Championship นั่นเองนะครับ ก็เข็มขัดแชมป์เส้นเนี้ยมีประวัติมาก็ตั้งแต่ปี สองพันสอง ครับ ก็รูปแบบของเข็มขัดก็คือเรียกว่า Big Gold Belt ละกันนะ เข็มขัดสีทองขนาดใหญ่ ก็หลายคนก็บอกว่าชอบนะครับ เป็นลายที่ดูขลังอลังการ เหมาะสมกับความเป็นแชมป์โลกมากกว่า บางเส้นนะครับก็อันนี้ก็แล้วแต่คนจะชอบนะ ก็ เข็มขัดเส้น WWE World Heavyweight Championship เนี่ยก็มีแรงบันดาลใจมาจากเข็มขัดแชมป์โลกของ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู นะครับที่ล้มละลายไป นะก็เอากลับมาใช้ใหม่นะครับ แต่ว่าเรียกชื่อใหม่ว่า World Heavyweight Championship ไม่ได้ต่อไม่ได้ใช้ชื่อว่าเป็นแชมป์ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ต่อนะครับ ก็เริ่มนับหนึ่งใหม่เลย ก็คือแชมป์คนแรกก็คือ Triple H นั่นเอง เอริก บิชอปเป็นคนมอบให้เลยนะครับ ไม่ต้องไปปล้ำกับใครให้เปลืองแรง แล้วก็มีคนที่ได้เข็มขัดแชมป์เส้นเนี่ยก็มากมายหลายคนนะครับ จนกระทั่งถึงปี สองพันสิบสาม ในศึก ที แอล ซี นะครับ เดือนเอ่อธันวาคม ก็แชมป์โลก Heavyweight World Heavyweight Championship เนี่ยก็ถูกยุบ Unify ถูกรวมกันกับแชมป์ WWE โดยคนสุดท้ายที่ได้ไปก็คือ Randy Orton นั่นเอง แต่ว่า พอเข็มขัดแชมป์ World Heavyweight เนี่ยถูกรวมปุ๊บ นะก็ยังคงถือสองเส้นอยู่นะครับ ถือไปจนถึงคนสุดท้ายที่ถือปรากฏให้เห็น ในในโทรทัศน์เนี่ยก็คือบร็อกเลสเนอร์นะครับ ก่อนที่จะเปลี่ยนมาเป็น เส้นเดียวนะครับ ก็คือเป็นเส้นแชมป์ WWE เส้นปัจจุบัน นั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาแกะกล่องกันเลยแล้วกันนะครับ เอาละ อันนี้ก็ แกะได้รวดเร็วนะครับ อันนี้น้ำหนักออกบอกไว้ก่อนน้ำหนักที่เขาบอกในเว็บไซต์ก็คือ สองพันสามร้อย กรัมนะครับ หรือ สองจุดสาม กิโลกรัมนั่นเอง ซึ่งเบากว่าเข็มขัดแชมป์ Undisputed ที่เคยรีวิวไปแล้วนะครับ เส้นนั้นคือประมาณ สามจุดหก สามจุดเจ็ด กิโลกรัมนะครับ อ่ะ นี่เลย นี่ อ่ะ อันนี้เป็น อ่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนโลโก้ไหมอ่ะ โอเค นี้นะครับ จะเป็นโลโก้แบบนี้ ตรงนี้เขียนไว้ว่า heavyweight Replica นะครับ ตรงนี้ครับ ไม่รู้มองเห็นชัดหรือเปล่า ถ้า เอ่อ ถ้าเห็นมันเล็กไปเดี๋ยว เดี๋ยวจะขึ้น ขึ้นจอไว้ให้แล้วกันนะครับ เขียนว่า heavyweight Replica นะครับ ก็คือเส้นจำลองนั่นเองนะครับ อ่า ว่าแล้วก็ เดี๋ยวมาแกะซองกันเลยนะครับ ความหนาของ ความหนาของเส้นนี้นะครับ เขาบอกว่า สองจุดสอง นะครับ สองจุดสอง มิลลิเมตร อ่ะ อันนี้ก็เอากล่องออกไปนะครับ งั้นก็เดี๋ยวจะมาแกะ แกะถุงผ้าเลยละกัน นะครับ อันนี้ก็เป็นซิปธรรมดา อ่า เดี๋ยว อันนี้ยังไงล่ะ เอาไม่ไม่ตัดละกันกล่าวที่แรกกล่าวว่าจะตัดนะครับ ตัดภาพมาเป็น เอ่อ ภาพจากมุมมอง จากสายตาของผมเนี่ยนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยค่อยตัดทีหลังก็ได้ ไว้ตัดตอนดูองค์ประกอบอะไรพวกนี้ เดี๋ยวเอากันชื้นออกไปก่อน นี่นะครับ เอาละ อันนี้จะ อันนี้จะเห็นเป็นหนัง เป็น เป็น เป็นหนังเทียมนะครับ แต่ว่าทำเป็น เอ่อ ลายจระเข้นะครับ เดี๋ยวค่อย ค่อยดูตอนใกล้ๆแล้วกันเนาะ เดี๋ยวแกะก่อน น้ำหนักเบาครับ ไม่หนักเหมือนเข็มขัดแชมป์ Undisputed นะ ต้องใช้มีดช่วย แล้วเนาะ โอเค เดี๋ยวแกะนี่ออกก่อน เรียบร้อยและนี่ก็คือเข็มขัดแชมป์ World Heavyweight Championship นั่นเองนะครับนี่เลย เดี๋ยวชูให้ดูใกล้ๆแล้วกันนี่เข็มขัดแชมป์ World Heavyweight Championship ก็ข้างหน้าใหญ่แล้วตรงนี้ค่อนข้างแบนนะครับอ่าเดี๋ยวค่อยดูใกล้ๆแล้วกันนะครับเดี๋ยวขอขอตัดไปก่อนนะครับ เอาละครับและนี่ก็คือด้านหน้านะครับใกล้ๆชัดๆเลยอ่าเดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆอันนี้ก็คือด้านหน้านะครับสวยงามมากเลยอันนี้โลโก้ข้างบนเขียนว่านี่ครับเป็นโลโก้เก่านะครับ WWE World Heavyweight Wrestling Champion นะครับมี ลายมงกุฎประดับให้พลอยนะครับมีรูปโลกตรงนี้แล้วก็มีพวกอะไรอ่ะน่าจะเป็นเรียกว่าทับทิมเนาะสีแดง ก็อยู่รอบๆนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็น nameplate นะครับที่ไว้เอ่อสำหรับแปะป้ายชื่อนะครับก็ในเว็บ WWE ไม่มีขายนะครับอยากได้เป็นชื่อของใครหรือชื่อตัวเองก็ไปซื้อได้ตามเว็บอื่นๆนะครับมีรับทำอยู่ ตรงนี้จะเป็นรูปอ่าคนใช้ท่ามวยปล้ำนะครับคนจับทุ่มอะไรอยู่ตรงนี้แล้วก็มาดู side plate นะครับ side plate ก็ ลักษณะลายเออเขาเรียกตรงกรอบๆก็คล้ายๆกันแล้วก็เป็นรูปคนจับทุ่มเหมือนกันนะครับ ส่วน side plate ข้างนี้ก็เป็นลักษณะเดียวกัน แล้วก็อันนี้ก็เป็นตัวตัวติดนะครับ ตัวติดตรงนี้เป็นอ่ามีเป็นลายสวยงามนะครับตรงนี้คล้ายๆลายคล้ายๆเปลือกหอยเนาะ ถ้าเป็นเส้นเอ่อ Undisputed ตรงนี้จะเป็นโลโก้ WWE แบบเก่านะครับ ด้านนี้ก็เป็นตัวติดกระดุมนะครับ ก็เป็นลายสวยงามอันนี้เขาบอกว่าขนาดค่อนข้างจะแบนนะครับประมาณเนี่ยตัวตัวเรียกตัวสีตัวโลหะตรงนี้ครับ หนาหนาประมาณเอ่อ สองจุดสอง นะครับก็นี่ครับ ถือว่าบางนะ ใช่เห็นชัดหรือเปล่าเนี่ยอ่ะ โอเคก็ จากตรงนี้นะครับถึงตรงเนี้ยโอ้โหเนี่ยบาง บางมากเลยนะครับ มาดูด้านหลังอ่าเดี๋ยวขอพลิกพลิกไปด้านหลังก่อน อ่า ด้านหลังตรงนี้จะเป็นเป็นหนังเทียมนะครับ แต่ว่าทำเป็นเอ่อลายเนี่ยลายแบบหนังจระเข้ครับ แต่ไม่ใช่ของจริงนะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องกังวลสำหรับคนที่เอ่อเรียกอะไรพิทักษ์สิทธิของสัตว์นะครับ อันนี้ก็เขียนนี่เลย Official Authentic ก็คือมาจาก WWE แท้ๆเลยนะครับเนี่ย Replica Championship Title นะครับ จากเว็บนี้เลย shop dot w w e dot com นะครับ อ่าให้ดูด้านหลังนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยมันจะเป็นด้านหลังเนี่ยจะเป็นสีดำเหมือนเส้นอื่นๆนี่แหละ แต่ว่าพอยุคหลังนะครับ เข็มขัดแชมป์ heavyweight เนี่ยรุ่นหลังก็จะเป็นพื้นหลังเป็นสีแดงนะครับ เพราะนั้นปัจจุบันก็เลยเป็นสีแดงอย่างที่เห็นแบบนี้นั่นเองนะครับ และนี่ก็เนี่ยครับลองคาดเอวดูนะครับอพอคาดเอวแล้วรู้สึกว่ามันเส้นเนี่ยมันรัดมันรัดมันแน่น น่าจะสั้นกว่าด้วยสั้นกว่าเเข็มขัดแชมป์ Undisputed นะครับ ขนาดคนเอวที่ไม่ได้ใหญ่ตัวไม่ได้ใหญ่อย่างผมเนี่ยก็สามารถใส่คาดเอวได้สบายๆเลยนะครับ จริงๆเส้น Undisputed เมื่อคลิปก่อนก็ใส่ได้นะครับ แต่ว่าต้องแบบเอ่อเอากระดุมแบบเอ่อแถวปลายสุดจริงๆอ่ะเอามาติดนะครับ อันนี้ไม่จำเป็นต้องแถวปลายสุดก็ใส่ได้เหมือนกันนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้เนาะก็อันนี้ลองลองเอามาพาดบ่าดูครับ อันนี้ก็ค่อนข้างจะพับได้แบบง่ายกว่าแชมป์เอ่อ Undisputed นิดหนึ่งนะครับนี่อ่ะลองเอามาพาดบ่าดูนะครับ นี่แชมป์ World Heavyweight นะครับ ก็ราคาใน WWE Shop ที่ที่ผมในวันที่ผมสั่งซื้อนะครับ ก็มันอยู่ในช่วงลดราคา ราคาเต็มก็คือ คิดเป็นเงินไทยก็หนึ่ง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันประมาณนี้ครับหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทนะครับ แล้วก็หักลดราคาไปตอนนั้นซื้อตอนลดราคา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เหลือ แปด แปดพัน เก้าพัน ประมาณนี้ครับ เกือบเกือบ เก้าพัน แล้วก็บวกกับเอ่อภาษีแล้วก็ค่าขนส่งอีกก็ประมาณหมื่นหมื่นหมื่นสองมั้งครับถ้าจะไม่ผิดนะ ก็ถือว่าราคาเรียกว่าไม่แพงนะครับ ก็ใครที่อยากได้นะครับ สนใจเส้นนี้ก็เก็บเงินแล้วก็สั่งซื้อเอานะครับ ในเว็บของเอ่อ WWE Shop นะครับ ยังมีขายอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็พบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับ ก็อาจจะเป็นปีหน้าเลยนะครับสำหรับเอ่อการที่จะซื้อเข็มขัดแชมป์เส้นอื่นๆอีกนะครับ ก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ นอกจากเอ่อแกะกล่องเข็มขัดมวยปล้ำแล้วก็ใครที่สนใจภาษาญี่ปุ่นก็อย่าลืม ฝากติดตามด้วยนะครับในช่อง YouTube และก็ในเพจ Facebook ในชื่อเดียวกันนะครับ Pon Sensei เนี่ยก็พบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสำหรับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนพร้อมกับเข็มขัดแชมป์ World Heavyweight นะครับสวัสดีครับ